สวัสดีครับผมกับพ่อผม newzkung กับการ review เกม Limbo part ที่หกนะครับ โอเคเราก็จะมาเอ่อ จัดการเกมที่ ไม่ไม่ได้ cast นาน มากๆเลยจะได้ cast สิบนาที ก็ คือมันติดค้างอ่ะมัน เล่นไม่จบหลายเกมมากไปเดี๋ยวนี้ <laughs> พอเล่นจบเกมนึงแล้วหาเกมใหม่จนเกมเก่าๆไม่ไม่ได้เล่นเลย ชิต <laughs> เอ่อโอเค เรารู้แล้วว่าจะทำไงเดี๋ยวกูขอ ขึ้นไปบนนิดนึงก่อนกระโดดได้แค่นี้วะ พวกกันนี้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ อ๋อดูแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ผิด อืม อ่าก็คือมีสามเกมที่ตอนนี้มัน cast ค้างๆไว้มากๆอยู่ก็คือ มี Limbo มี Jurassic Park แล้วก็มี ไอ อ่า โดคาบอนอ่ะเออ โคตรจะค้างเลยโดคาบอน <laughs> อืมก็ ก่อนจะเล่นเสร็จพยายามเล่นเสร็จทีละเกมไปเลย โอเคไหมโอเคนะอืม อันนี้เดี๋ยวขอขึ้นข้างบนแป๊บนึงก่อน ฮึบกระโดดขึ้นไปไปเอาอะไรพิเศษเสียงข้างบนก่อนมี ฮึบกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไป ไอ้สาร <laughs> เชี่ย เป็นกรรม ฮึบ ลงมาลงมาลงมา ไม่ใช่ลงมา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 สิฟ้า <laughs> มันจะบ้าตาย เออ อืม ก็อยากแค่ได้เสร็จนาทีเพราะว่ามันเหมือน ติดค้างไงไม่รู้อะพูดไม่ถูกกัน โอเคนะก็จะรีบแคปเกมเก่าๆได้เล่นเกมใหม่ๆเล่นหนึ่ง ไม่มีปัญหาอะไรเออตาย ขอหักตาย โอเคไม่เอาละไม่ต้องเก็บก็แล้วพิเศษพิเศษเนี่ยเสียเวลา เสียเวลาเปลืองน้ำมัน อ่าไปต่อกันเลยดีกว่า เราเรามาดึงกล่องนี้ไปต่อเลยดีกว่าเล่นเล่นตามเนื้อเรื่องไปก่อนไอ้ของพิเศษช่างมันนะ เสียเวลา โอเคนะโอเค ขึ้นไปเว้ย คือ จำจำจำ ยังสงสัยเลยว่า นี่กูจะสามารถ cast เกมพวกนี้จบได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ cast เอ Jurassic Park กันกับโดคาปอนจบได้ไหมเนี่ย ยาวเหลือเกิน ชิบหาย เอาได้แค่นี้วะ ถูกแล้วปะถูกแล้วนะ มันดันได้แค่นี้ เหรอเออได้โอเคได้แล้ว ไอไอ Jurassic Park เพราะว่า โดคาปอนนี่สิเมื่อไหร่จะเสร็จ ห้าสิบหกสิบ part จะจบไหมเนี่ย ฮึบมานี่เออฮัลโหล ลงมาเบยตรงไหนวะลงมา ลงมาฮึบ เอ่อ แล้วกูต้อง อืมกูต้องดึงใช่ไหม เอ้ยพี่ด้านพี่ด้านพี่ด้าน รู้สึกไม่ชินเท่าไหร่เลย โอเคกูขึ้นไปรอกูด้วยรอกูด้วยรอรอกูด้วย ไอ้สัส ขึ้นลำบากเหลือเกิน ลงมา ลงมามาลงมามาลงมาใจเย็นๆนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบจ้ะ กูต้องรีบมึงไม่ต้องรีบมึงไม่ต้องรีบคือโดดไปเยี่ยมรอดแล้วสวิงกิงกายสวิงกิงกาย ไอ้สัสแล้วมึงกลับหัวงี้ได้ป่าวะ คือ แกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็หันหลังแล้วก็ฮึบฮึบเดียวโอเครอดแล้วแล้วโอ้ what the มีกล่องมันสองอันสองมีปุ่มสองปุ่ม แล้วอะไรวะ ไปเรื่อยชิปเองไงเดี๋ยวนะให้กูทำอะไรเนี่ย อ่าต้องคิดกัน เอ่อคิดออกละ ลงมาลงมา เร็ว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 ชิบหาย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 พักไปพักไป ผมไม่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  ลงมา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 ดึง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  ดึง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 ลงมาลงมา ชิบหายตาย ชิต้องมากดปุ่มก่อนล่วงหน้าแค่นี้ ไอ้ยะเดะ เป็นชิ้นๆเลยเวรกรรมโอเค อ่ะกดเลยมามามาลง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 มา ลงมาลงมาลงมา ทำนี้กัน ทำเนี่ยทำไม่ทำไม่ขึ้นมาอือ เออไม่ หัวกูไป ตายด้วยกัน เป็นกรรมเอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ เออเออ กดปุ่มแล้วก็ พอใกล้จะลงมันก็กดปุ่มแล้วกลับไป ดึงกล่องมาดึงมา ตรงนี้ก็พอแล้วก็ไป ไอ้สัตว์ไม่ ได้แล้วเอาไงดีวะโอ้โหหลุดเลย เอาไงดีวะ กดปุ่มไปแล้วก็ ปุ่มมา ไปฟันหนึ่งแล้วก็ เร็ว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 ไม่ทันแล้ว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 ตายเลย เกมมันก็โหดไปนะ อืม ลงมา ดึงมานี่ดึงดึง โอเค นิดนึงโอเคขึ้นไปขึ้นไปโดนโอเครอดแล้วรอดแล้วเย่ โอ้เย่ลิมโบโมกุโมกุของเรารอดแล้วบอกกับเรา to the dark side dark night dark here ก็ช่างโอ้ what the มีตัวอะไรวะ มีบันไดสอง โอ้ทางไหนดีอันนี้มีอะไรเปล่า เฮียมืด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 ไปแล้วเดี๋ยวนะ dark way มากเลยนี่มีอะไรเปล่าฮัลโหล มี dark hallway กับตรงนี้ อืมไปไหนเนี่ย What the Hello อะไรอ่ะ เอ้ยแมลงปอ อะอะไรวะ ไปไหนจ๊ะตัวเอง ให้กูขึ้นไป What the hell เอ่อ บินกันมาโอเค ค่อยๆวิ่งเลยไหมวิ่ง เดี๋ยวมึงอ้าไม่ทันเหรอ เอาไงวะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ลงมาสิลงมาลงมาลงมา ลงมาที่ลงมาลงมา เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เงียบๆโอ้มันเห็นมันไม่เห็น มันเห็น มันไม่เห็นมันเห็น มันไม่เห็นมันเห็น ไม่เห็นมันเห็น ไม่เห็นจ้าก่อแม่งโอเครอดแล้ว รอดแล้ววู้ฮู้ สู่ความมุ่งมั่นไกลโพ้นไปไหนเนี่ยโอ้ยไกลเลยไป yeah โอ้โห sorry guys แล้วไม่ได้ตั้งใจตัวเองเขาจะปล่อยตั้งแต่ตั้งแต่บันไดแล้ว โอ้โหยังมีชีวิตอยู่ด้วยเย้ ยืนไว้อะไรให้สามนาที sorry guys ไปต่อกันเลย อ่า what the มี เลื่อนเนี่ยอะไรเนี่ย อ่านี่อะไรวะ แล้วข้างล่างข้างบนมีเลื่อนอะไรวะ อ่าเออมีท่อน้ำมีหยดน้ำมี มีเออ what the ฮะ มีประตูอยู่ตรงนี้ อืม ตรงนี้บันได อืมอืมบันไดไปไหนเนี่ยอืม มันเยอะนะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย โว้ ฮัลโหล อะไรดึงมา มันคืออะไรวะ เลื่อน หืม ให้กูทำอะไรเนี่ย เยอะนะเนี่ยว่าแต่ครั้ง ว่าจะ อ๋ออ๋อไม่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 ทันแล้ว อ่าอ่าเอาใหม่ใหม่ได้ปะ โอเคได้ได้ได้ แล้วก็ไม่บอกรู้ แล้วกูจะรู้ได้อย่างไร อันนะเอ้ยเอเชียลืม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 แบลนั่น ใครมานะจ๊ะใครมา ใครมา รีบรีบไปไหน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 จ้า โอเคถึงแค่นี้ใช่ไหม มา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  โอเค จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน โธ่ โธ่ เปลี่ยนไป พักไป เพิ่งลงมาโอเค ไปเบยไปเบยอือนิ่งแล้วไม่นิ่งเลย มันไปต่อแล้วฮือผลักไปฮือโอเครอดแล้วแล้วไงเนี่ยแล้วไงต่อวะ อืม ลงไปไหนเอ่ย ลงไปเหมือนไปทับอะไรสักอย่างว่าอ้าชิบหายชิบหายโอ้ไม่ตายโอเค อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว I got it I got it guys ไม่ยากไม่ยาก ใช้ใช้ได้อยู่อ่ะ อ่ะฮะเราต้องมาเอามาทับไอ้ตรงนี้ตรงนี้ อืออ๋อไอ้รูปะเออช่างมันเลย เชี่ยเชี่ยชิบ เดี๋ยวนะ มันกลมอ่ะเออมีอะไรไหม อันนี้มีอะไรเปล่ามีอะไร อืมมันกลม มันเสือกกลมเลยนะ เออมันกลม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 เดี๋ยวนะ ไปดูต่อได้มีอะไรไม่ไม่ใช่ง่ายๆเลย ฮัลโหลฮัลโหล มีฟันเฟืองยักษ์ แต่เอากล่องแต่ตรงนี้มาแต่มันเสือกกลม อีห่าทำไมมันต้องกลมด้วยเนี่ย เออ ลงไงดีวะ มันกลมมันกลมมันกลม อืม Why are you อืม นึกไม่ออกแล้วเว้ยไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่ง่ายๆอืมมันมีอะไรอีกเปล่า หรือว่า ใช่เหรอเดี๋ยวลองเลย ไว้ตรงนี้นะอยู่เฉยๆนะจ๊ะวี ดึงมาดึงมาดึงมาไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่โอเคเข้าใจแล้ว I got it guys เอาใหม่อีกรอบนึง อย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่ง โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วได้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 หยุดหยุดหยุดโอเค บอกเราพักเตรียมตัวลงจากเขานะจ๊ะวิ่งหนีลูก รอจ้างฮึบดึงมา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 เสียดึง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  น้องกำอ๋อโอเค มันค้างแล้วโอเค พักไปโอเครอดแล้ว โอ้โห เป็นไงเป็นไง ไปต่อกันเลย อย่าชักช้าเดี๋ยวมันยาว นี่ก็กี่นาทีแล้วไม่ไม่ได้จับเวลาเลย เออ อืมอีกนิดอีกนิดแล้วกัน ขึ้นไปโอเคนี่อะไรเนี่ย ฮึบ โอ้ หนักโอ้ what the ฟันเฟืองกำลังขยับโอ้ yeah let's go guys ไปต่อกันเลย Hello นี่อะไรข้างบนมีอะไรเอ่ยฮึบโอเค grab it guys มีกล่อง ข้างล่างไปตายบ่ช่างมันเราไปทางนี้กันต่อเลยดีกว่า ค่อยๆลงไปคือไต่ลงลงมาอย่างอย่างเชื่องช้าอย่างฉลาดฉลาด ข้างล่างก็ไม่ ข้างล่างมันไม่มีอะไรอยู่ แล้วกูจะเสียเวลาทำเพื่ออ๋อเข้าใจแล้ว โอเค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  I got it guys เข้าใจแล้วมันไปไปทำอะไรพักไป พักกองไปฮึอ่าเราตามไป ค่อยๆไปช้าๆโอเค เยี่ยมแล้วก็ไปผลักไปที่ตุ่มทำไมก็ไม่รู้แต่ขอ ตุ่มนี้ผลักไปทำไมวะ ลองเลย อ๋อฮึบโอเค เยี่ยมฮึบ ไม่เยี่ยมแล้วไม่เยี่ยมแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 อ๋ออ๋อเข้าใจละ ลงมาลงมา อ๋อโอเคสองชั้นอย่างนี้นี่เอง โอเคเสร็จแล้วเราก็กระโดดขึ้นไป คือกระโดดมากกระโดดมากอ๋อชิบหายแล้วเดี๋ยวนะ ยังไงวะ อืมอืม โอเคคิดว่าคงไปต่อ part หน้าดีกว่าครับเพราะว่าผม newzkung กับ Limbo part ต่อไปในโอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้